สบายดีพี่น้อง เอฟซีฮักแพงทุกคนเด้อย่างกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ สาวอ้นย่างกุ้ง
ยามแลงจ้า
ย่างกุ้งกินยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ อาตีน้อยก็อุ้มนี่ยังบ่อยากนอนง่ายเด้อนี่เด้อ
อยู่นำแม่เฒ่าเลยพี่น้อง
บ่นอนง่าย อันนี้หันดื้อ ดื้อเดี๋ยวนี้หัน แฮงดื้อเดี๋ยวนี้หัน เก่งขนาด
นี่พี่น้อง กุ้ง ว่าสิกินมื้ออื่นแล้วว่า แม่หมอนเพราะว่าหิวแล้วกินซะว่าซั่น กินมื้อนี้แหละเพิ่นว่า เผากุ้งเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งแม่น้ำ กุ้งอันนี้มันสิหวานนะ กุ้งอันนี้เผา กุ้งอันนั้นก็แซ่บไปแนวหนึ่งเลยเนาะแม่เนาะ กุ้งอิหยังเขาเอิ้น เจ้าเคยกินบ่กุ้งกุลาดำแม่
เคย
เฮาบ่เคยกิน เป็นอะไรซี้นมัน
กุ้งกุลาดำก็แซ่บ
ก็กุ้งน้ำจืดอันนี้มันเป็นอะไรจ๊ะ
กุ้งมัน
กุ้งน้ำจืดได้อันนี้นะ
กุ้งอันนี้เขาก็เคยได้กินแล้ว กุ้งแม่น้ำนี่ กุ้งมังกรตัวใหญ่ๆ ส่ำแขนนะ ข้อยก็ได้กินแล้ว
ใครซื้อให้เจ้ากิน
อยู่ระยองไปแทงเอาในคลอง
แม่นซะบ่
อยู่บ่อกุ้งหั้นเด้ อยู่บ่อเฮียนัดหั้นเด้
เออ ข้อยว่าไผซื้อให้เจ้ากินนะ
บ่ บ่ได้ซื้อ โอ้ ไปก้านเอากลางคืน เอาเหล็กแหลมแทงเอา โตส่ำแขนข่อยนี่
แม่นบ่
เออ ข่อยกินแล้ว ได้สองโต กินโตหนึ่งก็บ่เบิด
โอ้ แม่หมอนได้กินกุ้งใหญ่แล้วเด้อพี่น้อง
กุ้งตัวบักใหญ่นั่น กินแล้ว
ข่อยยังบ่เคยกิน ข่อยได้กินกุ้งอันนี้แล้ว นี่ใหญ่สุดแล้วนี่
ตอนไปเฮ็ดงานอยู่ระยองหั่น ตอนแม่เฮ็ดงานระยองหั่น
แม่หมอนได้กินกุ้งใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย เคยได้กินแต่กุ้งขาวแล้วข่อยก็ได้
ได้กินหมดเลยนะกุ้งนะ ได้กิน กินหมดแล้วเรื่องกุ้งนะ
เสียงเพลงเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยมาพากย์เอา
ยังบ่ได้กินแต่ปูโตใหญ่ ยังบ่ได้กินอันนั้นน่ะ ปูโตใหญ่ยังบ่เคยกิน
ปูโตใหญ่ มันก็ส่ำกันแหละกับปูโตน้อยนะ มันก็บ่ต่างกันดอกว่า กูซี้นกับปูก็ได้
ตัวใหญ่ยังบ่ได้กิน ปูม้านี่ได้กินแล้วปูม้า ตอนไปเฮ็ดงาน
ย่างเอาพี่น้องมันจั่งหอม
ไปหาปิดเอาในมองน่ะ มันติดมองเขาในภูเก็ตน่ะ เขาบ่ได้กินปูม้าน่ะ
ย่างกุ้งแล้วเฮาก็สิได้ลวกหอยแครงเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้ม กะน้าแล้วเพิ่นเป็นคนเฮ็ดพี่น้อง น้ำจิ้ม เพิ่นเฮ็ดให้แม่เฒ่ากิน ละเอียดแนวนี้ เพิ่นปั่นใส่เครื่องปั่นเอา เพิ่นบ่ได้ตำ จักเพิ่นใส่หยังแหน่ดอก อุ่นก็บ่ฮู้ เพิ่นเป็นคนเฮ็ดเด้อพี่น้อง กุ้งเฮาก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮาก็ได้จานหนึ่ง เผาโลหนึ่งก็ได้หลายเติบเนาะแม่เนาะ ต้องซื้อจัก 3 โลนี่จะกินจั่งจุใจเนาะ นี่พี่น้อง แม่หมอนเพิ่นก็ไกวน้องเมฆจนหลับเนาะ นอนยากบ่แม่มื้อนี้
นอนยาก มื้อนี้หากันหลับ เอาหลานก็เลยให้สาวอ้นเพิ่นเป็นมือกล้องให้เด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ดคลิปให้แม่เด้อพี่น้อง
ให้แม่ เอาหลานหากันหลับ เอาหลาน
แล้วแหละจ้า กุ้งเผา แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ เหลือแต่ลวกหอยเด้อพี่น้องบัดนี้ ลวกหอยแครงจ้าบัดนี้ หอยก็โตใหญ่ๆ โตอ้วนๆ เลยพี่น้อง สดๆ แม่หมอนเอาข้ามมาแต่ประเทศไทย อยู่ทางฝั่งลาวนั่น มันบ่ค่อยสดปานใดพี่น้อง เพื่อเขาสิได้ขายเนาะ เรียบร้อยจ้า บัดนี้เฮาก็ไปนำแม่หมอนมากินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเบิดแล้วแม่เอ้ย
แล้วแหละ แกงมากิน แม่ก็เผาหลานเพื่อน
เอามากินในเฮือนพี่เนาะ
เอามากินในพี่
เสียงเพลงดังเนาะ
เสียงเพลงก็ดังพี่น้องเอ้ย เพิ่นเปิดตู้กินเบียร์เฮือนแม่น้อยเด้อ แซวๆ สบายดีพี่น้อง มากินกุ้งย่างนำแม่หมอนเด้อ หอยแครงเด้อ นั่งลง มาแม่แกะให้ลูก
ให้แม่กินก่อนพี่น้อง อ้นจ่งไว้และละจานหนึ่ง ให้เพิ่นกินกับหลานก่อน สิไปเบิ่ง
เมฆตื่น
สิไปเบิ่งน้องเมฆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอากิน เอาแกะให้หลาน หอยนะ เฮาลวกอันนั้นจากอันนั้นนะ มันบ่ได้ลวกดิบ แต่เฮาลวกสุก
ลวกสุกแล้ว แม่บ่มักดิบเลย กุ้งนี่โตมันบ่ใหญ่เนาะ หัวใหญ่ มันกินหัวมัน แกะให้ เด้อพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกันเด้อ นะ กินหัวกัน นี่กิน
กินได้เด้อบาดนี้
เผากุ้งบ่
ก็สิเผาย่างกุ้ง ก็สิเผา
อิหยังหัวมัน
อ่ะ ได้หมาน้อยมาเลี้ยงนะพี่น้อง
อีแม่ลาวว่าลาวสิไปขอหมานำแม่เฒ่าแปม
จักโต เลี้ยงจักโต เพิ่นแม่เฒ่าแปมเลี้ยงจักโตมา
ห้ามั้ง หรือว่าสี่นี่แหละ อีแม่บอกว่าลาวสิเอาตอนที่มันมืนตาได้
แจ่วซีฟู้ด มาแล้วก็เมื่อย คือเมื่อยพี่น้องเอ้ย รถมาเมื่อย แดดฮ้อนฮ้อน แดดแดด มื้อนี้ฮะ อากาศฮ้อนมื้อนี้ บ่กินข้าวบ่ บ่กินข้าวบ่
บ่อยาก
บ่อยากข้าว เจ้าแกะบ่เป็นบ่ เขาก็เฮียนแกะเองเนี่ย แกะแบบนี้เลยนี่ แกะแนวนี้เลยนี่
มันอีหยังมัน
มือมัน
มันคือ
หนามมัน ตีนมัน กิน
หัวมัน
หัวมันก็บ่กิน
อันนี้มีไข่
ปะไว้ให้แม่กิน ไข่บ่ มีไข่บ่ แม่นบ่คักจ้ำแจ่วนี่
จะอยากจ้ำ
แม่จ้ำแจ่วผง มักแจ่วซีฟู้ด กินบ่แล้ว
เอาปลาหมึก เอากุ้งไปจ้ำนะครับ
มัก
บ่ได้กระเป๋า
แจ่วซีฟู้ดนี่แจ่วมักนะ กินแจ่วน้ำปลาแห่งปีอยู่เดี๋ยวนี้ มันมักแจ่วน้ำปลาพี่น้อง อันนี้มันจ้ำกินกับข้าวบ่แล้ว แจ่วซีฟู้ด ซีฟู้ดนี่ให้แจ่วจิ้งหรีดนะ แจ่วจ้ำจิ้งหรีด <laughs> แจ่วน้ำปลาดีกว่า กินแนวนี้แหละ กินแนวนี้ กินบ่หอย หอยบ่เห็นบ่ กินกุ้ง เนาะ รู้จักละ เอา คลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่องแม่หมอนคนใจสู้เด้อพี่น้องเด้อ บาย